สวัสดีครับอยู่กันในเกม Auto Chess ฮะ
My friend
ต้นเกม ครับผมมีเป็น
will never leave nor die.
ผสาน Beast นะฮะ และก็ Tusk ขึ้นมา 2 ดาวเรียบร้อยไอ้เจ้ายูนิคอร์นนี่ก็
One punch, 100 push-ups, 100 sit-ups.
2 ดาวครับผสาน Druid นี่ก็เปิด ฮะต้นเกมถือว่าเปิดมาค่อนข้างดี
You're gonna get axed!
นะฮะอ่ะ
I'll never get a bigger bounty than kid with a straw hat.
เดี๋ยว มาลองดูไอเทม กันหน่อยไอเทมก็เดี๋ยวเราเปิดกันด้วยผ้าคลุมดีกว่า อาจจะไปต่อด้วยของพวก summon ก็ได้ครับ หรือว่าเดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะ ผมยังไม่แน่ใจว่า Beast เนี่ยจะเปิดได้แค่ไหน หรือว่าตัวอะไรจะมาแบก ยังไม่เคยปั้น Nature Prophet เลยนะครับ ถ้า Nature Prophet มาเป็น 3 ดาวของ summon ก็น่าสนใจนะครับอ่ะผ้าคลุมนะฮะใช้อย่างเดียวที่เหลือรอดู ต้นเกมฮะเรามี 2 ดาว 2 ตัวแบบนี้ก็บอกว่ายิงยาวได้เลยนะฮะ น่าจะไปถึงราวที่ 9 ราวที่ 10 ได้อะ
Inventing again and again.
อ่ะโอเคฮะ
Oh!
Whisper Seer 2 ดาวครับ เอ้า Tusk มา 2 ดาว 2 ตัวดิ ถ้าปั้น Tusk นะฮะ ก็น่าจะต้องเปิด Warrior ด้วย เดี๋ยวเก็บ Warrior ไว้ฮะ รอบนี้ก็เดี๋ยวใส่ไปก็ได้นะฮะ โอเคว่าเราจะไม่ลงเลเวลนะครับ ผมว่าผมจะลอง Tusk 3 ดาวดู ไม่งั้นก็เดี๋ยวไปทาง Beast ธรรมดานะฮะ ไม่ก็ทาง Whisper Seer หรือ Nature Prophet ที่เน้น summon ลูกก็เดี๋ยวลองดูว่าตัวอะไรมาบ่อยกว่า ได้ 3 ดาวมากกว่านะครับ อ่ะ รอบนี้ชนะไปฮะ
Success equals labor plus correct way
โอเค ได้ละ
plus Z.
100 push-ups, 100 sit-ups, 100 squats.
ขาดอีก 2 ตัวผมว่าน่าจะ 3 ดาวได้แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวว่าลองดูไอเทมฮะ ไอเทมก็มันเป็นท่า skill แบบต่อยเป็นกายภาพนะครับ เลยหยิบดาบมาแล้วดาบไปต่อด้วย นี่ไง ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ต่อยแบบกระจายครับ แนะนำด้วยนะครับ ลองดูกันหน่อยว่ามีคนเล่นไหม ซึ่งก็ดูแล้วไม่มีนะฮะ โอเค ผมอาจจะสุ่มหา 3 ดาว วันนี้เราจะเอาตัว 1 บาทมาแบกฮะ ลองดูกันครับ รอดไม่รอดฮะ ออเตอร์เดี๋ยวออกไปก่อน เดี๋ยวมันแบบภูมันใหญ่
<laughs> I'm gonna put an explosive constant Strangler vines and deadly nightshade.
<laughs> ขอทีละตัวนะครับผมว่าอาจจะไปทาง Beast Full ก็ได้หรือว่า Warrior Full
Aren't they just the cutest?
เดี๋ยวดูอีกทีซึ่ง Tusk เนี่ยไปได้หมดนะครับ อาจจะมี Warrior สักขั้นหนึ่งก็ได้ครับ มันมี Werewolf ที่เป็นตัว Warrior อยู่แล้วก็มี
The chakra,
Beast ด้วยก็เดี๋ยว
I mean magic, ends here.
แปะ Warrior สักขั้นหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็คือพยายามไม่ได้ลงเลเวลเลยครับ แล้วก็เก็บเงิน 10 บาท เดี๋ยวมาสุ่มกันในรอบต่อไปนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเวล 5 ไม่งั้นเดี๋ยว rate มันจะขึ้น ส่วนในรอบนี้ฮะก็เจอกับยูนิคอร์นครับ2ดาว skill heal มาแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี ยูนิคอร์นฝั่งเรายังไม่ได้ heal เลยนะฮะ Tusk เกือบตาย
Success equals labor plus correct way
โอเคฮะ เดี๋ยว มาสุ่มกันนะ
plus Z.
ครับ
I thought I was invited to host the wedding.
จะได้รู้ว่า ตัว 1 บาทเกมนี้แบกได้หรือเปล่า ผมยังไม่เคยเอาตัว 1 บาทมาแบกเลย ปกติเราก็จะลงเลเวลกันหาตัว 3 บาทมาแบกซะส่วนมากฮะอ่ะยูนิคอร์นถ้า2ดาว 2 ตัวนี่ 3 ดาวได้แล้วนะ
Strangler vines and deadly nightshade.
ถ้าเปิด Druid full และ Tusk มาอีก1ตัว
One punch, that's all it takes.
ขาดอีกตัวเดียว Berserker ฮะ Abyssal Guard อันนี้ก็คือ Warrior ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวขอดึงมาไว้ก่อนไหมเผื่อจะได้เปิด
Axe gonna.
นะครับ
I used to be a painter. Then I took an arrow in the knee.
ได้ Druid อีกตัวหนึ่งครับขาด Druid 4 บาทฮะค่อนข้างไกลเลยเดี๋ยวดึงเก็บมาไว้ก่อนแล้วกันอะ
Nature will always protect us.
เรียบร้อย3ดาวเลยครับ Tusk โอ เคเลย
I might be red,
จาก ยิงยาวถึงรอบ9รอบ10ผมว่า
but I ain't shy.
น่าจะไปถึง
Live by the sword,
15 หรือบางทีอาจจะ20 ได้นะฮะแต่หลังจากนั้นคือกลางเกม
kill by the sword.
late game แล้วไม่รู้1บาทจะไหวหรือเปล่านะอ่ะลองดูกัน เจอกับ Warrior ฮะเปิดมาโอ้ Warrior ทั้งนั้นเลยครับก็คือ4ตัวขั้นเดียวผมว่าผมจะลงเลเวลเพราะว่ามันเหลือแค่ลงเลเวลแล้วก็ทำผสานช่วยให้ Tusk เนี่ยเก่งขึ้นจะถึกขึ้นหรือจะแรงขึ้นก็แล้วแต่ว่าจะเปิด Beast หรือจะเปิด Warrior นะฮะหรือว่าจะไปอย่างละครึ่งก็ได้ฮะ4 6นะครับ4 Beast 6 Warrior อะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเอา Otter มาก่อนจะได้แบบ full ง่ายๆส่วน Druid ฮะ เราอาจจะเล่นแค่2ตัวนะครับที่เหลือนี่คือ
Explosive constant here.
เอามาเปิดเพื่อ
Live by the sword,
ขึ้นเลเวลดาวเฉยๆ
kill by the sword.
รอบนี้ครับเราไปเวล5แล้วนะครับคนอื่นนี้ไปเวล6แล้วเพราะงั้นก็ตามเข้าไปดีกว่าตังเก็บไม่ได้เก็บละ เหลือบาทเดียวครับ <laughs> ได้ Warrior มาขั้นหนึ่งนะฮะส่วน Beast ตอนนี้ยังได้แค่ขั้นเดียว อันนี้ครับเจอกับเอกสิทธิ์นะครับผสานเจาะกรอบมาแต่1ดาวล้วนๆนะฮะแทงก็เหมือนว่าจะไปยืนด้านหลังก็เรียบร้อยเลยนะครับชนะไป
Success equals labor plus correct way
Berserker มานะครับ
plus Z.
The fate of Glacier Clan is in my hands.
Poisonous Worm มา ส่วน Druid เราจะเอาแค่2ตัวนะครับก็คือพ่อหมีกับยูนิคอร์นที่เหลือไม่ได้ส่งผลอะไรกับ
Venom, Venom,
Tusk นะฮะก็เลยไม่ ได้เล่น
when do I get a movie deal? I'm gonna put an explosive constant here.
item ฮะ เก็บไว้ก่อนSunchaser Shaman Earthshaker ลงไปตัน
May the tune of Spirit Rhino protect our warriors.
ได้อยู่นะครับแต่ไม่ได้ช่วยให้ Tusk เก่งขึ้นแต่ได้ stun มา ก็ได้ตัวแท้งมานะอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับน่าเล่นอยู่ส่วน item มันได้คาถามาเป็นชิ้นส่วน อยากได้เป็นความเร็วนะฮะ Beast เนี่ยค่อนข้างเข้าคู่กับความเร็วได้ดีเพราะว่าเวลาตีเนี่ยมันจะเก็บ stack ไปเรื่อยๆเนาะในกรณีที่ full ครับส่วน damage มันจะเป็น physic นะ item เวทคงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็อาจจะให้ Juggernaut แทนเพราะว่ายูนิคอร์นก็ไม่ได้ใส่คาถาแล้วแบบว่าจะฮิวแรงขึ้นเนาะไม่ได้มีผลอะไรเลยให้จักดีกว่า ทีมนี้ฮะเน้นดาวมาก่อนนะครับผสานเหมือนจะยังไม่เข้าคู่เท่าไหร่เนาะแต่มี2ดาว3ตัวอย่างน้อยก็เอามาสู้ creep นะ creep เกมนี้ก็กลางๆนะครับไม่ได้โหดมากบางทีผมไม่มี damage เลยก็แพ้ creep ก็มีนะฮะแพ้ creep ก็ยังได้ item นะแต่ไม่ได้เลือกเฉยๆ choice มันจะได้เลือกแบบแค่ choice เดียวอ่ะ Tusk ครับเป็นยังไงฮะตอนนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับแต่ก็ต่อยโหทีเดียวแตกเลยถ้าได้ item ลด cooldown มาต่อยแบบรัวๆก็น่า สนใจนะฮะ
Success equals labor plus correct way
อ่ะ Strength เอครับอู้
plus Z.
มาแล้วเริ่ม มาแล้วผสาน Beast นะฮะเดี๋ยวเอา Druid ลงมาก่อนนะครับอาจจะต้องขายด้วยเพราะว่าช่องเต็มเสียดาย
Wolves in wolf's clothing. Who would have guessed?
Sunchaser Shaman จังเลย Earthshaker ฮะคือถ้าลงไปมันก็โอเคแหละ ได้ stun แต่วันนี้เราจะเน้นทางผสานนะฮะเกมนี้ก็เน้นผสานค่อน
Venom, Venom,
ข้างดี
when do I get a movie deal?
เพราะว่าไป full ก็มีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมา อย่างเวทก็ได้แข่งนะฮะ Warrior ได้สะท้อนนะ Beast เนี่ยได้เป็นเก็บ stack ยิ่งต่อยยิ่งแรงนะครับทำให้ Tusk เนี่ยน่าจะต้องมี Warrior ขั้นหนึ่งเน้นยืนและเดี๋ยวก็แรงอ่ะลองดูฮะจะไป full ทางไหน ดีแต่ก็เชียร์ไปทาง
I am the Eggman.
Beast นะฮะเพราะว่าสะท้อนไปก็เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้เจอกับ Witcher ฮะเปิดมาขั้นหนึ่งฮะแต่ปีศาจยังไม่มีเนาะเอกสิทธิ์ก็เหมือนจะขั้นหนึ่งฮะผสานเจาะเกราะมาครับต่อยกระจายฮะโอ้โหทีเดียวนี่ตัว2ดาวนะต่อยทีเดียวเนี่ยตาย2ตัวเลยนะครับได้เทมแบบตีกระจาย
Success equals labor plus correct way
โอเค ร อบนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมฮะข้ามไปเก็บตังค์
plus Z.
Beast เราขั้น2แล้วด้วยครับเวลาต่อยมันก็จะแรงขึ้นนะฮะแต่ไม่ได้เก็บ stack ต้องรอ full รอบนี้เจอกับกอบบินครับต่อยไปตัวข้างๆไม่ตายครับ <laughs> ต้องเพิ่ม damage มากกว่านี้นะผมว่าถ้าเราใส่แบบ physic เยอะๆมันน่าจะแรงขึ้นป่ะเดี๋ยวลองดูครับว่า item จะมาเอื้อให้ไหม
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
Swordsman ครับขึ้น 2 ดาวฮะเอาขึ้นไปอันนี้เราได้ Cave Clan มาขั้นหนึ่งด้วยนะฮะแล้ว ก็ยูนิคอร์นมาอีก 1ตัวจริงๆไม่ต้องเก็บมาก็ได้แต่ถ้าขี้เกียจทำ
Friendship is magic.
Druid ขั้น2ก็เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งขึ้น3ดาวเลยโดยหา Druid อีก1ตัวมาเปิด รอบนี้ครับเจอกับ Knight ฮะมีเป็นภาษา human ด้วยนะฮะก็เปิดมาเป็นมนุษย์จะได้ใบ XP ครับมาลง XP ให้เกินเลเวล10ได้ด้วยนะครับ ไม่ติดปัญหาอะไรฮะน่ายิงยาวไปถึงนู่นอ่ะ20
My friend will never leave nor die.
ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจฮะเก็บตังค์ลงเลเวลยาวๆ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอเคฮะจบคลิป ไปครับตอนนี้ได้ดาบมาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูกัน Berserker ฮะขึ้น2ดาวอ่ะเอาขึ้นไปแล้วก็ได้ตัว Beast ใหม่1ตัวฮะพ่อหมีเลเซอร์ คลอ
You need to eat less.
มี item น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับ Phase ลบนี่ก็คือน่าจะจำเป็นนะครับคล้ายๆกับ Black King Bar นะกันเวทสร้อยนี่ก็กันสถานะผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันนะจะได้ยืนด้วยได้ armor มาด้วยได้กันเวทด้วยเนาะแล้ววันนี้ก็เหมือนเห็นว่าจะมีทีมเวททีมหนึ่งนะฮะทีมสุดท้ายเลยโอเคยังไงก็น่าจะได้ใช้เฟสลบอ่ะโอ้ไม่ใช่แนะนำไม่เป็นไรผมว่าน่าจะต้องมี ส่วนอื่นก็จะเหลือแต่คาถาแล้วนะครับผมยังไม่ผสมแล้วกันตัวไหนน่าใช้คาถาบ้างเนี่ย <laughs> ยังนึกไม่ออกตอนนี้ให้จักไปก่อนนะครับอ่ะมีเรือกังก้ามาฮะอันนี้เรือ stun ทำ damage เวทเหมือนกันฮะแต่เหมือน phase ลบเราจะ cooldown อยู่เนาะอ่ะโอเคชนะได้อยู่ครับ
My friend will never leave nor die.
Red Axe Chief ฮะ2ดาวครับ ยาวไปฮะรอบที่ 17 ครับรอบนี้โอ้โหอยู่นู่นในสุดนู่นเลยคืออะไร Beastmaster ฮะไปวางซะในมุมเลยฮะอ่ะไม่ติดปัญหาอะไรนะครับยาวไปยาวไป
My friend will never leave nor die.
ยูนิคอร์นครับขึ้น3ดาวไปเลยแล้วกันนะฮะไม่ต้องรอดูอีก
Strangler vines and dead friendship is magic.
ขั้น 2แล้วช่อง ผมเริ่มจะไม่พอครับ Berserker นี่รอคิวลงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปลงเลย เลเวลต่อไปเนี่ยเราสามารถไปที่ Warrior ขั้น 2 ได้นะครับและตอนนี้ก็ Beast ขั้น 2 แล้วด้วยก็จะจบที่เวล 8 และก็พอเวล 90 เนี่ยมันก็อาจจะไป Beast full ได้เหมือนกันเนาะปราสาทก็จะสวยนะฮะลงตัวที่6 Warrior 6 Beast
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
อ่ะ Swordsman มา ฮะ Abyssal Guard Otter ก็มาลงเลเวลอย่างเดียวแล้วจังหวะนี้ เสียดายครับวันนี้ Beast 5 บาทของเราเนี่ยโดนแบนไปนะครับและ Warrior 5 บาทก็โดนแบนครับทั้ง 2 ตัวเลยโหค่อนข้างแย่อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราหยิบมา6 Warrior ก็จริงแต่มันจะมีแต่ตัวราคาไม่แพงครับ skill มันอาจจะไม่ได้ พลิกเกมนะอย่างเช่นถ้าเรามีฮัสก้านะฮะเป็นตัว 5 บาทคู่กับโทวาลอดมันจะได้กราเซียที่ต่อยได้เร็วขึ้นและตัวนั้นท้ายเกมมันก็แบกได้นะมันก็ช่วยแบกได้แต่นี่เราจะมีแต่ตัวราคาถูกแล้ว
Inventing again and again. Oh!
Razor Claw ฮะขึ้นมา 2 ดาว Poisonous Worm นะครับ
Venom, Venom,
ก็มา Beast เราตัว
when do I get a movie deal?
5 บาทอย่าง Monkey ก็ไม่มีเฮ้ยแย่จริงๆ stun ไม่มีเลยนะฮะเนี่ย
Will never leave nor die.
โอเคครับ item สวยอยู่ฮะเดี๋ยวค่อยดูกัน Abyssal Guard ครับมาขึ้น 2 ดาวรอบนี้ผมว่าผมจะไปนี่ฮะ Beast Full ก่อนนะครับเราจะได้เก็บ stack ได้แล้วก็มีเนี่ยฮะ Cave Clan ขั้นหนึ่งได้เลือดเอามาใช้ไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราหากังก้ามาค่อยลดตัว Warrior ลงอาจจะเหลือแค่ขั้นเดียวนะผมดูแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ทั้ง Beast ทั้ง Warrior ตัวแพงนี้ไม่มีเลยนะครับมันก็แบบทีมตัวถูกไปเลยอะ กลับมากันที่ item ฮะ item ที่น่าสนใจก็ Crystal Sword นะครับอันนี้คือคล้ายๆกับ Critical ไหมมีโอกาส 20% ฮะที่จะทำ damage 150% น่าจะช่วยให้ต่อยแรงขึ้นนะฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Beast นะเรา Beast Full แล้วนะครับเวลาโจมตีเก็บ stack ได้แล้วต่อยแรงขึ้นเรื่อยๆฮะยิ่งนานยิ่งแรง
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
Otter Hunter ฮะ Red Fox มาโอเคครับ
My sword is always at your service.
Beast เราเกินแล้วนะครับผมลด Otter ออกดีกว่า pool เราจะได้เล็กลงจะได้หาตัวที่ต้องการได้ง่ายขึ้นฮะ Otter เราไม่เล่นก็ได้นะครับเพราะว่า Hunter ก็ไม่มีเนาะ โอเคเมื่อกี้ไม่ใส่ item ฮะเอ้าไม่ได้แนะนำด้วยอ่ะอยากรู้ว่ามันแนะนำไหม <laughs> ก็ไม่แนะนำแต่จะใส่นะฮะคิดว่ามันน่าจะช่วยอ่ะได้ Attack มา40ครับมีโอกาสที่จะทำ damage แรงขึ้นอีกด้วยเนาะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ รอบนี้ครับเจอกับกรอบบินไม่แน่ใจว่ามันได้ผลหรือเปล่าทำไมมันไม่แนะนำนะแต่ก็โอ้โหต่อยได้แรงนะครับ skill ทีหายอยู่เหมือนกันเนาะต่อยธรรมดาก็แรงนะฮะน่าจะได้ผลนะ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
อ่ะมานี่ดีกว่า Dark Spirit นะฮะโอเคอันนี้เราจะได้เป็น Warlock ขั้นหนึ่งด้วยและ skill ก็พลิกเกมได้ด้วยฮะคลิปที่แล้วเราก็จับมาเล่นกันก็ได้พลิกเกมพอสมควรฮะ item ก็จะได้ใช้ด้วยครับเรามีเป็นคาถานี่เมื่อ2อันมารวมกันมันก็อาจจะเป็น Bloodstone ได้ครับก็ช่วยในเรื่องของ damage เวทนะครับแต่ Dark Spirit ไม่ใช่เวทนะเป็น pure นะฮะเป็น damage โดยตรงครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเวท เอาเขาแนะนำอาจัดไปไม่แน่ใจว่าเชื่อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้เจ้า อันเนี้ยจริงๆมันก็น่าจะมีผลนะแต่ทำไมนิ้วโป้งไม่เหลืองก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> เอาซะแบบไม่มั่นใจเลยเนี่ย เหลือเฟสลบอีกอันหนึ่งผมว่าผมจัดเลยดีกว่านะครับแปะเข้าไปเป็นตัว carry รองลงมานะครับเผื่อว่า Tusk จะไม่ไหวเพราะว่านี่ไงฮะเจอกับ Warrior ครับนี่มันต้องแก้ทางด้วย Dark Spirit ครับแต่ปัญหาก็คือ skill มาโคตรช้าเลย <laughs> skill มาช้ามากครับต้องหา item เร่ง mana มาแทนนะครับ
Inventing again and again. Oh!
ส่วนทีมนี้ก็เวทนะฮะก็เลยต้องมี phase ลบกันหน่อยมากันเวทครับ3ดาวเออร์เกอร์เมจายแล้วนะฮะทำ multicast ให้กับตัวทีมเวทครับอ่ะวางวงเรียบร้อย Tusk ของเรานี่ก็ติดแข็งรัวๆฮะโดน9เมตรเข้าไปตีไม่ออกเลยฮะรอบนี้ Tusk เกือบตายครับได้ยิวมาฮะไม่งั้นนี่คือแตกไปแล้ว
My friend will never leave
โอเค กำจัดไปนะครับเหลืออีกไม่กี่ทีมแล้ววันนี้จะ100แต้มเต็มหรือเปล่านะ
nor die.
Control.
โอเคฮะได้ของเร่ง mana แล้วครับ mana เริ่มต้นขึ้นมา30แล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยจะได้ mana เร็วขึ้นอีก 100% ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีมตอนนี้ก็4ทีมสุดท้ายฮะ full warrior เรียบร้อยฮะ Glacier Knight มา1ทีมครับอีกทีมหนึ่งก็ Knight 2เนาะแต่เปิดมังกรมาเป็นเน้นทาง Dragon Knight ฮะอ่ะรอบนี้ไปนี่เลยดีกว่าเวล10นะฮะ
Will never leave nor die.
item ครับนี่ skill ดูดเลือดได้ครับก็ดีสำหรับ Dark Spirit นะฮะแต่ผมอยากให้ Tusk มากกว่า Tusk ตอนนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้วก็เลือดดีกว่ามั้งได้ถังเลือดมาหน่อยฮะมันก็ไปต่อเป็นพวกสร้อย disarm สร้อยกันสถานะผิดปกติอะไรอย่างนี้ได้นะครับอ่ะโอเค หยิบมาเป็นเลือดครับรอผสมนะแล้วก็ mana เริ่มต้นผมยังไม่สร้างให้Dark Spirit เลยนะครับจัดไปฮะอ่ะโอเค เหลือ item สร้างได้อีกชิ้นหนึ่งฮะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Black King Bar นะครับได้ความเร็วแล้วก็ตีแบบไม่สนการหลบหลีกอ่ะลงตัวเรียบร้อยนะครับไปสุ่มหาตัวกันฮะสุ่มหาตัวแพงเล่น
Tanks full, ready for takeoff.
กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะโละไอ้เจ้า Cave Clan ทิ้งไป อุ้ย Light Spirit ครับอันนี้มาคู่กับ Dark เลยนะฮะโอเค Warrior ตัวเกินมาครับแปะไปก็จะได้สปิริตมาขั้นหนึ่งแล้วรอบนี้ผมใส่ Werewolf ไป2ตัวด้วยฮะเดี๋ยวออก1ตัวแล้วก็ใส่เฮลิคอปเตอร์ไปฮะเน้นตัว5บาทแหละ <laughs> กันไว้ก่อนเผื่อว่า Tusk จะไม่ไหวนะฮะรอบนี้ครับเจอกับ Warrior ฮะแบบ full มันเลยก็จะโดนสะท้อนได้ฮะเรามี Warlock แก้อยู่ครับตีดูดเลือดได้ฮะ Tusk ตอนนี้เลือดแทบจะไม่เสียเลยแต่วงของ Dark Spirit นี่มันยังไงเนี่ยโดนแบบตัวเดียวฮะไม่คุ้มเลยครับเขามี Shining Assassin ด้วยฮะก็คือTemplar Assassin โดดมาล้วงเนาะแต่โดนลุมตายไปนะครับโอ้ Templar แบบ damage เยอะมากอะตีแบบ
Inventing again and again.
pure damage นะ
Oh!
Werewolf ฮะขึ้นมาเป็น2ดาวนะครับจะทำสปิริตดีไหมเนี่ย4สปิริตก็เอาเฮลิคอปเตอร์ออกเอา Jugg ออกฮะ Warrior หาย <laughs> อ่ะไม่ทำดีกว่าจริงๆก็ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ Warlock เรามีแล้วขั้นหนึ่งเหลือเฮลิคอปเตอร์ครับอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ฮะถ้ามันไม่ work อ่ะได้ Doom มาได้ Pirate กัปตันหรือว่ากังก้านะฮะอันนี้ได้ stun ดีหน่อยแต่ถ้าเน้นลายตัวก็คงจะ
My conquest is the Sea of Stars.
ต้อง Doom นะฮะอ่ะ สุ่มไปกันต่อ
Oh, Venom, Venom, when do I get a movie?
Red Fox ครับขึ้น2 ดาว
My sword is always
Razor Claw ฮะอันนี้รอขึ้น3 ดาวไปเลยก็เดี๋ยวหา
The blessing of nature is the source of my power.
Druid มานะครับอาจจะไป4ก็ได้ช่องโล่งละRed Fox มาวู้ถ้า
How don't you want to touch my furry tail?
3 ดาวนี่จับมาแบกเลยนะเนี่ย มีตัว5บาทฮะเท็กซี่ไม่มีตังค์ดึงครับจบรอบนี้ชนะก็น่าจะมีนะฮะตังค์อ่ะลองดูกันครับรอบนี้เจอกับ Knight ครับไม่ติดปัญหาอะไรนะ
Don't touch that button!
Success equals labor plus correct way plus
I warned you!
Razor Claw ฮะ 2ดาว2ตัวหาแค่ตัว
Z.
Druid อีก2ตัวครับเราก็จะขึ้น3ดาวได้เลยแต่ตอนนี้ตังก็ไม่มี <laughs> อ่ะเฮลิคอปเตอร์ครับหยิบมาผมว่าผมปิด job เลยดีกว่าฮะแต้มเขาเหลือน้อยๆกันละ
You could be my wingman anytime.
ใช้เลยกันครับปิด job ไป
You could be my wingman anytime.
ก็อีก1คอนเทนต์100 แต้มหรือเปล่า <laughs> โอเคฮะอันนี้เจอกับ Knight อีก1ทีมครับคนละทีมกันเนาะอันนี้จะเป็น Knight Glacier เมื่อกี้ Knight แบบ Dragon ครับก็น่าจะปิด job ได้อยู่ครับชนะไปฮะ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอ้โหของเต็มพื้นบานเบอร์เหลืออีก1ทีมทีมสุดท้ายก็เป็นทีม Warrior นะฮะโอเคได้ Maelstrom Maelstrom นี่ก็คือ Attack Speed 30จัดไปนะครับ ใส่ให้ Tusk แล้วกันนะครับ Tusk จะได้แบบตีเร็วขึ้นมาตีเร็วก็ได้เก็บ stack นะถึงแม้ว่าจะไม่นำก็จะใส่อยากได้แค่ Attack Speed นะครับมา combo กับดูดเลือด Warlock ด้วยเนาะแล้วก็ต่อยแรงขึ้นด้วยฮะจากภาษา Beast สุ่มตัวเล่นกันดีกว่าเผื่อได้ดูอิดอีก2ตัวนะครับนี่ไงขาดอีก1ตัวถ้าดูอิดเราก็จะเอาขึ้น3ดาวได้เลยและก็มาเป็น Dark Spirit นะฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวก่อนหาดูอิดอีกตัว ดูอิดอีกตัวไม่มา Shining Assassin โอ้โหมากัน2ตัวครับอ่ะเดี๋ยวเอากังก้าไม่มีตังค์แล้วงับโอเคหมดเวลา19แต้มจบเลยไหมตีกระจายโดนหลายตัวอยู่ครับแต่เข้าน้อยนะเพราะว่าเป็น9 Warrior ครับมันก็เลยแบบมีพลังป้องกันเยอะและก็นี่ครับตัวพลิกเกม Dark Spirit ครับได้ skill สวยๆเก็บกวาดไปโล่งๆฮะจบไม่จบครับ19แต้มเหลือ Shining Assassin สุดท้ายเรียบร้อย
Inventing it again and again.
โอเคครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ได้100แต้มเต็มแต่ก็คือ
Oh!
rank มันยังไม่เยอะนะมันก็เลยแบบได้ไม่ยากนะครับยังอยู่ใน7อยู่เลยยังแบบขั้นประถมอ่ะ ก็อยู่ในช่วงเรียนรู้นะครับบางอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอันนี้ก็มาทดลองครับเอาทัสมาแบก1 บาทนะครับ
100 push-ups, 100 sit-ups, 100 squats, and a 10-kilometer run every day.
ดูเหมือนว่าพอกลางๆเกมท้ายๆเกมหรือว่าโดนทีมเวท 9นะครับมาก็เจ็บอยู่เหมือนกันและการเข้าไปโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยต้องเดินเข้าไปครับถ้าโดนแข็งเมื่อไหร่ก็คือเดินไม่ออกนะ <laughs> อ่ะโอเคจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
For the tundra! One for the tundra!